สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน อ่ะเช้านี้ก็ พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel โอ้ แมงวัน ถึงบินต่ำคือเป็นบาน <laughs> พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel มาพี่น้อง อ่ะ มากินข้าว ข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าข้าวง่ายอ่ะเช้านี้ก็มี ลองดูโอ้ย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หมักอื้อใส่หมักฟักทอง ใส่ยอดมันน้ำใส่หน่วยพร้อม มียอด ยอดก็มีหน่วยก็มีหน่วยอ่อนหน่วยแก่ ผสมผสานกันเข้าไป มีฮอดผักอัน ผักขา <laughs> ใส่ผักขาทั้งพี่น้องใส่ผักขาใส่ผักกระแยง หอมๆแล้วก็เจียวบุญเจียวอย่างใจวายอยู่พี่น้อง ดู เจียว อันนี้ส้ม ส้มไข่ปลาพี่น้อง ส้มไข่ปลาว่างหัน ว่างหันเฮ็ดส้มปลาจอม บานี้มีส้มไข่ปลาส้มไข่ปลาซื้อ <laughs> ซื้อน้ำรถกระเหยี่ยวมาส้มไข่ปลา ส้มแล้วแซ่บอยู่ นี่บักพริกหน่วยน้ำ พริกหน่วยพริกว่า อ่ะ ผักกับ ยอด ยอดบักลิ้นไหมบักลิ้นฟ้าเฮ้ยล่ะพี่น้อง ยอดบักลิ้นไหมบักลิ้นฟ้าบักทั่วผู้ อ่ะนี่บักทั่วผู้น้ำ บักทั่วผู้บักกระดิ่งหน่วยหนึ่ง ผักอ่า อันนี้ผัก ผักเอียงอะไรพี่น้อง
ขิงกระชาย
<laughs> กระไส้ขิงกระไส้มันนะ อ่าขิงกระไส้เอามากินกับน้ำพี่น้องขิงกระไส้ ขิงกระไส้ มากินกับน้ำ เอาบ่บ่หลายอย่าห้างพี่น้องมา จวดจวดน้ำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆกูนะโอ้ยเต็มติ๊บหนึ่งมาพี่น้องมา มาเลย โอ้เขากระติบมือด้วยวันนี้ เริ่มแรกเจียวกันเนาะ อืม มือมันมัน จุ่มไข่ปลา กินบ่ค่อยได้ดีปานใดดอกพี่น้อง กินไปแน่กะลูกค้า มาซื้อของก็ได้ลุกไป <laughs> ลุกไปขายของ ใบบักลิ้นไหม้ใบยอดอ่อนมัน เอามากินกับนี่แซ่บอยู่พี่น้อง เข้ากันอยู่ นั่นเห็นบ่ <laughs> ไม่ได้กินของมาเลยนะ ลูกค้า ลูกค้ามาซื้อของนี่แล้ว อ่ะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว จะค้ำก่อน <laughs> ขายของให้ลูกค้าก่อนพี่น้อง ว้า